สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองผึ้งครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือศาลปู่ตานะครับ ประจำหมู่บ้านหนองผึ้งนะครับ นี่ครับก็จะมีทางเข้าหมู่บ้านนะครับเนาะก็จะมีโคนต้นไม้ใหญ่นะครับครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีปู่ตากลุ่มครองนะครับพ่อบ้านนะครับของเฮานะครับศาลนะครับ บ้านหนองผึ้งกลุ่มครองบ้านเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ นี่คือพ่อตานะครับ ปู่ตานะครับในบ้านของเพิ่งเฮาครับครับวันนี้จะมีการเซ็นนะครับ การไหว้นะครับสักการะให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะนี่นะครับทำความสะอาด
ผู้ก็ตัดมาหาหัวเลย
เอ
เออ
อ
เออ
อ่าอ่าเนี่ยเอา
ละยังเนาะ
เอาบ้างอะไร
ตอนไปปลาลิเพลงเนี่ยโตต้องหมื่นกว่าบาท
โอ้หัวหมูหันเทศ
หัวหมูมื่นกว่ามา
คุณว่าได้เป็นคู่ก็ได้เป็นได้นี่
โอ้ขาหัว
โตหมื่นกูกูขั้นนะเด้
ขาหัวเหรอขาหัวเหรอ
เออ คอยกับบนว่าบนว่าปากว่าจะให้ถึงทหารกับบนถือดีกับบนหัวหมูเด็กก็ได้มาถึง
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ของเราอยู่ในนี้ดิอ่าถูก
ปฏิเด้อ
ปูให้รวยๆในเด้อปูเด้อ
แล้วจะแต่ง
สิมา ตกแต่งบ้านให้ไหม
แต่งหมอกับพุทธาเต้น
เออ
โอ้ใช่ไหมนะ
แซ่บเรียนหมอ
เออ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 
อย่าบังเด้อพอเด้อ
เออเบียร์ก็กินเหล้าก็กินอ่ะ
อืม
จบมาได้อีกจบมมาได้นี่
โอ
จบมือกอด้บอก
นี่เด้อไก่ได้เป็นครูได้นี่ไก่เป็นครูได้ที่เอ๊ะด้วยไอ้รอมรอยเราอยากลูกแม่
อะไรที่ลึกเหรอ
ลือเอาเลยลือ
แคนเนี้ยแคนคนโกโกลง
บ่เขาลือลงแล้ว แต่มันต้องเอาตับ
อ่าขอโทษ
อ่ะหัวมันก็
เอาไต
เดียว
บิบินี่เราหัวกับบิ
ก็ว่าแล้วเขาจะไป
เราจะเบิ่งเรื่อง
ไอ้มึง
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอ่ะ
ก่อนจะ
ตับเส้นใต้มันก็ป้งแล้วก็
คอยเบิ่งข้าง
อ่า
หูบิหัวมันถึง
อ่าอ่าจับกระจำเฮ็ดเลยตับไตก็มี
เออดูอันอาจารย์อ่อนเขาจำนะหัว
จำให้จะก้างอืม
นี่ตับไตอยู่ในนี่ในหูก็มีนี่
เออ
เอา
เอา
จ้า
นี่เอา
กวดอย่างนี้ก็ใช่เกี่ยวกับเจ้า
นี่ตับนี่ไตเอาเขาไง
ฮะ
เฮ้ยมองกวดอย่างนี้
อันนี้ก็จำบันเฮานี่เอาชัก
ไปนี้เรา
บ่ใส่
ทิแห้งเอาอ่ะ
บ่ดี
เออเอาเออ
กวนกวนดีนะ
นี่เรากินทั้งตับทั้งไตมีหมด
เจ้ามาดีนะ
ไอ้ตัวไหนตัวก้อนหรือ
เออมันสิ
ตัว
ตัวหลัง
มีหัวใจกระตึกกระตื้น
ก้อนมันกลมแห้งบ่
เออ
แล
เออเออ
ตัวนี้มันกลมบิด
เออตัวนั้นงามนั่นน่ะตัวนั้นแหละที่
กรอบมาเลยตัวนี้แต่แต่นี่มันบ่ไปใส่มันกลมกินกลมอยากอยู่
อืม
เออเออเอองาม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 
ตัวนี้มันสิ อยู่นี่มีสุขนี่นะ
เออ อยู่ดีไม่แห้งไปนาเนาะเออเออ
เกี่ยวไป
อืม
งาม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 อยู่งามอยู่ฟังไกลโอ้ไฟกระดับ
แล้วคือมาใหม่
ก็ยังว่าเฮาวันเออคนไปเลยนะ
ไปเขามาจบ
สุดท้ายสุดท้ายมีหน้าพุ่นล่ะมีหน้าสามสิบมีหน้าคือเราปิดปิดปิดหนีทุกมื้อ
สบ้านอีหลีหาหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดดีๆว่ะ
เออ โอ้หาหกเจ็ดเนี่ยพี่น้อง แม่นแม่นเลยล่ะหาหกเจ็ดกูตา
ห้าหกเจ็ด
เมื่อนั้นได้เจ็ดแปดเก้านี่ได้หาหกเจ็ดกูตาอู้สุดยอดเลยว่ะ
มาแค่
ตัวบ่
บ่เอาดอกแข็งกินไม่
ตัวอยู่เฮือนก็เหลืออยู่บ่ทันได้เห็นหยังอยู่
ทั่วบ่อึดบ่อยากทั่ว
จ้าว่าน้ำตัว
เออเขาซื้อหมู่บ้านก้อนนี่พวกบ้านไฟบ้านหยังมาขาย
ฮะ ตามตัว
บาว่า มาเบิ่งบาว่าอีหลีคือตัววายอีหลีเอ้ย
นี่นี่พี่กับน้องพี่กับน้องเขียนให้เขียนให้เขาบ่เรียนเขียนไป
อู้
จำได้เหรอ.